สวัสดีครับ ผมบ่าวเอ็ม channel ครับ มื้อนี้ก็มีผลไม้บักกะทกโลกครับ มากินยามบ่ายครับ ถ้าเบิ่งครับ มันสิแซ่บปานใด มันสิส้มบ่ หรือมันสิหวาน มา พี่น้องอยากกินก็มากินนำกันนะครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับ กินเลยครับ คือสิส้มคัก ว้า แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้อง แซ่บหลายครับ นี่ครับ เบิ่งคำใหญ่ๆ เลยครับนี่ ใส่พริกเกลือ โอ้ แซ่บหลายครับ โอ้ ฝูงแมงตำจะมันหลายแท้วะ โอ้ ห่านี่ โอ้ แซ่บๆ ครับ มาเด้อครับเด้อ มากินนำกันครับ ผู้ใดอยากกินส้มมาเด้อครับเด้อ เปรี้ยว โอ้ ส้มคักพี่น้อง แซ่บหลาย ทั้งส้มทั้งแซ่บ ผู้ใดอยากกินก็ไปหาซื้อกินนะครับเด้อ ลองเบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บครับ อยู่ทางบ้านเนี่ยยังกินกันแน่เนาะครับเนาะ ส้มคักครับ พี่น้อง เบิ่งครับนี่ คำใหญ่ๆ เลยครับนี่ คำสุดท้ายแล้ว โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง เอา โอ้ คาวเดียวหมดแล้วครับ เหลือแต่เปลือกเลยบัดนี้ เอา <coughs> ซั้นกะสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ